ว่า ร่างกายบ่งบอกมากว่าเป็นสัญญาณเตือน เป็นทริค เตือนเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับร่างกายเราบ่งบอกสภาวะไตไม่100%เอางี้ดีกว่าเนาะ ข้อที่1ก็คือในส่วนของการปัสสาวะบ่อยปัสสาวะ กลางคืนหลับไปแล้วแล้วตื่นมาปัสสาวะ แล้วก็ต้องสังเกตว่าปัสสาวะของเราอ่ะมันน้อยลง ปัสสาวะมีสี เลือดมีเลือดปนมีสีเลือดแล้วก็ มีส่วนของเขาเรียกอะไรนะ เศษนิ่วปนออกมาด้วยหรือเปล่าแล้วก็ ลักษณะอีกอย่างคือ ปัสสาวะมีชีไม่ใช่มีชีคือปัสสาวะมีฟองมาก ข้อที่1ไปข้อที่2ข้อที่2คือในส่วนของตาบวม ตาบวมหน้าบวมมือเท้าบวม ร่างกายบวมน้ำบวมกับไขมันไม่เหมือนกันนะจ๊ะคือถ้าอ้วนไขมันเกินเนี่ยก็คนละไส้นะแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าคือแล้วก็บวมเขาเรียกว่าอะไรนะบวมจากโซเดียมบวมจากการกินเค็มมากๆเนี่ยอันนี้ก็ ต้องสังเกตเพราะว่าในกรณีของที่เกี่ยวกับไตเนี่ยมันจะบวมหลายอย่างแล้วก็มีอาการ ส่งผลต่อข้อที่3คือเขาเรียกว่าอะไร ปวดบั้นเอวรวมมาเป็นข้อที่3แล้วก็ในส่วนของความดันโลหิตที่สูง แล้วก็ยาวไปถึงข้อที่5เนี่ยสิ่งที่เราต้องสังเกตมากๆเลยคือตาซีด เพราะว่าเมื่อเป็น4ข้อมาแล้วเนี่ยร่างกายมันจะบ่งบอกสัญญาณข้อที่5คือ หน้าตาโทรมหน้าซีดหน้าเหลือง หน้าตามองคล้ำแล้วก็อ่อนเพลีย ความอ่อนเพลียเนี่ยมันส่งผลกับการที่เราทานอาหารไม่ได้ มีความอาเจียนคลื่นไส้ มีความอาเจียนคลื่นไส้ตานะแล้วก็เมื่อมันทานอาหารไม่ได้เนาะความผิดปกติของร่างกายคือเป็นเมื่อมันส่งสัญญาณเนี่ยก็เรียกว่ามันเข้าสู่วิกฤตเมื่อมันเข้าสู่วิกฤตการเป็นตะคริวที่มือเท้าหรือแม้แต่การขาดสภาวะในการทำงานพูดยังไงว่าถ้ามีซีของมาแล้วเนี่ยสมาธิในการทำงานมันย่อมบกพร่องอยู่แล้ว